สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
กลับพบกับเราอีกเช่นเคยฮะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ สิบห้า ธันวาคมนะฮะวันนี้เรามีข่าวคราวนะครับในวงการดาราเนี่ยมาอัปเดตกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวของคุณจี๊ดแสงทองนะครับรวมไปถึง
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
อาร์ แอส สมบัติเมธานีด้วยนะฮะและปิดท้ายกันที่คุณเขตฐานทัพนะฮะดูซิว่าวันนี้แต่ละคนเนี่ยจะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องอะไรกันบ้างนะครับมาเรื่องวันที่งานแรกแล้วกันสำหรับเป็นเข้ากองเป็นเบื้องหลังนะครับภาพยนตร์
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
สองหมื่น Day นะฮะรักเธอทุกวันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่เป็น romantic comedy นะฮะนำแสดงโดยคุณต๊อกสุภกรนะคุณจี๊ดแสงทอง อาร์ แอส สมบัติเมธานีคุณนิกกี้ณฉัตรนะครับน้องภูอินทัศน์นะครับก็จะเข้าโรงเนี่ยทั้งหมด วันที่ สาม เมษายนปีหน้ารับรองว่าได้ชมกันอย่างแน่นอนเป็นแนว romantic comedy
ค่ะ
family ด้วยนะครับอ่ะไปเจอนางเอกของเรื่องครับคุณจี๊ดแสงทองถึงแม้ว่าจะมารับบทเป็นแม่แต่ว่าเป็นแม่ที่เป็นวัยรุ่นและที่สำคัญคือยังสวยอยู่
ใช่แล้ว
เหมือนเดิมเลยฮะเจอตัวคุณจี๊ดแสงทองเนี่ยต้องอัปเดตนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับอัปเดตโดยกับตอนนี้ไฮโซคลุยความรักเป็นยังไงบ้างนะครับรวมไปถึงล่าสุดมีอยู่ว่าคุณจี๊ดเนี่ยเพิ่งอัพรูปลง
ค่ะ
ไอจี
อืม
อัพรูปคู่กับไฮโซคลุยแต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ดูหวานขึ้นหรือเปล่านะครับรวมไปถึงข่าวดีจะมีเร็วๆนี้ไหมไปติดตามกันครับ
ค่ะ อืม
มาความรักปกติราบรื่นทุกอย่างโอเคไม่มีปัญหาแค่ลงรูปรูปเดียวแค่นั้นเองก็จริงๆแล้วก็ปกติ แค่วันนั้นพอดีไปงานไปไปงานไปงานงานแต่งใช่แล้วก็เลยถ่ายรูปกันแล้วก็เออลงรูปนึงก็ปกติไม่ค่อยได้ไม่ปกติไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วยกันก็ไม่ไม่ต่างคนต่างไม่ค่อยชอบถ่ายรูปบางทีถ่ายรูปเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคถึงว่าจะชอบถ่ายรูปวิว ในกิจกรรมที่ส่วนมากจะมีวิวซะส่วนใหญ่ปีใหม่ก็ไปจังหวัดสุราษฎร์ค่ะเพิ่งเราเพิ่งจะไปเลยมาด้วยแหละก็เลยคิดว่าไปไปภาคใต้ดีกว่าก็วางไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ <laughs> แต่ว่าทริปทริปสุราษฎร์ได้วางไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วว่าจะไปอ๋อก็มันก็มีนิดหน่อยแต่ก็ปกติอะค่ะผู้หญิงผู้ชายคบกันนะไม่ได้ติดปัญหาอะไรแต่ว่าคือมันเป็นช่วงแบบวัยทำงานมากกว่ายังไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยไม่อยากฝันไปขนาดนั้นค่อยคิดอะเพราะจริงไม่ค่อยได้ไม่เป็นคนไม่ค่อยจินตนาการเรื่องแต่งงานเรื่องอะไรอย่างนั้นยังไม่ถึงเวลาแต่อยากฝันเป็นเรื่องธรรมชาติค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าถ้ามีโอกาสถ้ามีงานไหนที่จะต้องไปด้วยกันก็คือไปด้วยกันถ้าแต่ว่าคือถ้าจะให้ไปอยู่ดีไปงานอะไรอย่างเงี้ยก็คงแบบไม่ค่อยได้มีเพราะว่าพี่ขุยก็ค่อนข้างที่ต้องทำงานเยอะทุกวันด้วย ใช่ค่อนข้างเปิดเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยถ้าว่างก็ไปอะไรเงี้ย
นะเขาบอกตอนนี้ความรักนะครับปกติค่ะ
ค่ะ
ราบรื่นค่ะไม่มีปัญหาค่ะโอเคค่ะตอบแบบว่าสั้นๆนะครับรวมไปถึงที่บอกว่า
ค่ะ
<laughs> ล่าสุดที่บอกว่าอัพรูปลง ไอ จี กับไฮโซคลุยว่าอัพรูปหลายๆคนว่าหวานๆขึ้นหรือเปล่าก็จริงๆมันก็ปกตินะแต่ว่าถ้าใครไปเช็คกันได้ว่าของคุณจี๊ดกับคุณไฮโซคลุยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้โพสต์รูปคู่กันสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนั้น
ค่ะ อืม
พอดีพอดีนะฮะไปงานแต่งงาน
ค่ะ
ก็เลยถ่ายคู่กันสักหน่อยก็เลยเอารูปลงคือไม่ได้มีอะไรที่มันพิเศษแน่นอนนะครับรวมถึงข่าวดีจะมีเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับคุณจี๊ดบอกว่าจริงๆก็ยังค่ะแต่ก็ได้มีโอกาสคุยคุยกันบ้างครอบครัวก็ยังไม่ได้เร่งเพราะว่าตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อนเป็นวัยทำงานเดี๋ยวถ้ามีเนี่ยรับรองว่าบอกอย่างแน่นอนนะครับ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาทาง อา แอด สมบัติเมธานีของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
เจอตัว อา แอด ทั้งที่ต้องขออัปเดตถึงสุขภาพหน่อยค่ะ
ครับ
ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นว่าเอ็นติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ย ตอนนี้เนี่ยอาการเป็นยังไง
อืม
แล้วก็รวมไปถึงจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมไหม เดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ครับ
สุขภาพตัวนั้นเผอิญไป ไปติดเชื้อโรคเชื้อในกระแสเลือดซึ่งความจริงคนอื่นตายไปแล้วนะครับที่เข้าไปโรงพยาบาลทุกทุกคนเนี่ยห้าคน ห้าหกคนตายไปห้าคน ก็อย่างว่าสบายดีฮะหมอมาทั้งหมดสิบห้าคน สิบห้าคน สองคนโรคหนึ่งสองคนโรคหนึ่งสองคนโรคหนึ่งโรค แต่ละคนเข้ามาเรียกว่า หมอบอกว่า ถ้าเผื่อผมไม่แข็งแรงนะครับไปแล้วไปแล้วนะครับนั้นไอการนวดไอ้นวดตามตามข้างๆทางอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่า
ตอนนี้ไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้วใช่ไหมครับ
หมอหมอที่ลาดพร้าวครับ หมอหมอหมอก็ดูแลดีนะครับ คือคือคือถ้าบอกว่าดูแลไม่ดีคงจะไปแล้วเหมือนกันเพราะว่า ไปหกคนนี่ไปห้าคนนะครับหกคนนี่ตายไปห้าคนเลยอ่าไม่หมอไม่ไม่ตรวจแล้วครับเขามีแต่มีแต่ให้ให้ให้ยา ให้ยาให้ยาครับ ครับครับตอนนี้โอเคแล้วครับให้โอเคแล้วครับเหมือนเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมยังยังฟิตเหมือนเดิมครับอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดรู้สึกจะเป็น
แข็งแรงค่ะ
สิบวันนะครับประมาณสิบกว่าวัน แล้วก็ออกมาหมอก็ให้ยาให้เยอะก็คิดดูว่าทั้งหมดหกคนเนี่ยเสียชีวิตไปห้าคน เพราะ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 แผลติดเชื้อนี่นะครับสำคัญมากเพราะฉะนั้นคุณคุณคุณต้องพยายามระวังตัวเองนะครับแบบ
รักษาสุขภาพ
รักษาสุขภาพให้ได้ให้ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
คนที่ตายไปแล้วอายุมากน้อยกว่าทั้งนั้นเลย
สูงค่ะ ใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากเลยค่ะ แต่ไม่ขอเปิดเผยนะตัวเลขเพราะมันสูงจริงๆเพราะรอดคนเดียว อ่ารอดคนเดียว
ค่ะ ก็อย่างที่อาแอดเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทั้งหมด
ครับ
หก คนเลยนะโลกเนี่ยพี่เต้ยแต่ว่าอีก
ใช่ครับ
ห้า คนเนี่ยตายหมดเลย เหลืออาแอดของเราคนเดียวเนี่ยที่รอดค่ะ
อืม
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนอนห้อง ไอ ซี ยู มา สาม วัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสบายดีแล้วค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยดูแลดีมากๆเลยพอถามว่าจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมไหมแอดบอกว่าเหมือนเดิมแล้วก็ยังฟิตเหมือนเดิมด้วยค่ะ
อืม โอเคนะครับก็ขอให้สุขภาพดีๆว่าวันนั้นไม่เจอยังฟิตปังอย่างที่คุณอาเขาบอกไว้
ใช่แล้ว
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับมากันที่อีกหนึ่งงานครับเป็นงานบวงสรวงภาพละครแล้วกันนะฮะเป็นละครของทางช่องเจ็ดสีครับภูมิใจเสนอละครสนุกนะครับแทรกสาระนะฮะที่ทุกคนต้องชื่นชอบกับละคร
ค่ะ
big size นะฮะชื่อเรื่องว่ารักคุณเท่าช้างเรื่องนี้ฮะได้เรียกว่าเป็นได้คุณแม็กกี้อาภาได้คุณเขตฐานทัพนะครับคุณเขตธารเขตคุณเบเบ้ทันชนกนะครับคุณฝนณนิดาคุณหมูธีรพัฒน์นะฮะมาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยครับไปเจอคุณเขตฐานทัพทั้งทีฮะเลยต้องอัปเดตหน่อยเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวนะตอนนี้แต่งงานไปสักระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืม
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงเรื่องลูกชายเรื่องลูกเรื่องทายาทเมื่อไหร่จะมีให้ได้เห็นกันนะครับรวมไปถึงซีเรียสหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนแต่งก่อนคุณเขตเนี่ย
ค่ะ อืม มีลูกหมดแล้วนะใช่ค่ะ
มีไปแล้วนะและมีโอกาสได้ไปพึ่งทางคุณหมอได้คุยกับคุณหมอหรือเปล่าและอยากได้ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงไปติดตามไหมครับ
ค่ะ
ชีวิตครอบครัวครับก็ปกติดีครับอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีความสุข happy ครับก็ก็จะพยายามครับทำงานไปด้วยพยายามทำลูกไปด้วย <laughs> จะพยายามไม่ให้เกินปีหน้าครับก็ก็ก็ตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้นเพราะจริงๆเราเราก็เหมือนทดลองปล่อยมาปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ยังยังไม่มาก็คิดว่า จะพยายามไม่ให้เกินปีหน้าเออก็เริ่มเริ่มมีปรึกษาบ้างแล้วครับก็มีเริ่มตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับไม่หรอกผมว่าจริงๆทุกวันนี้มันมีมันมีวิธีหลายๆวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคือทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าคนคนมีลูกค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ต้องอาศัย หลายๆอย่างเข้ามาประกอบแล้วก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์ใช้เรื่องของการแพทย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยพอสมควรอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราเองเนี่ยก็ก็ได้เตรียมเตรียมแผนไว้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับถ้าในกรณีที่มันแบบว่ามันยากจริงๆไม่ซีจริงๆปีไหนๆก็ได้ครับขอให้มีเพียงแต่ว่าไม่อยากมีให้ช้าภายในปีสองปีเนี่ยควรจะมีซะเพราะว่าจริงๆแล้วอายุพอสมควรแล้วทั้งคู่นะครับก็ไม่ได้บอกน้ำยาจะแม่นเสมอไปนะครับก็ก็ก็เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้แต่จริงๆก็หลายๆส่วนครับจากที่ลองเช็คเช็คดูนะครับก็ต้องจริงๆเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่าคนสมัยนี้เรื่องของอาหารการกินนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับมันก็มีส่วนกับการมีบุตรทั้งนั้นเลยก็โอเคโดยรวมเนี่ยแข็งแรงดีครับมีแต่เรื่องการปรับเรื่องของการระบบที่จะทำเรื่องของการตั้งครรภ์นั่นแหละเรื่องเรื่องที่จะต้องมีการปรับสมดุลอะไรกันในร่างกายสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงผู้ชายก็ได้ไม่ซีเรียสเลยครับขอให้มาสักคนหนึ่งเถอะ <laughs> ก็ด้วยครับก็ด้วยครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแบบมีการแบบเร่งกันมากขึ้นจากจากเมื่อช่วงปีสองปีแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่นี่มันเข้าสู่ปีที่สองละเริ่มแต่งงานมาปีเข้าปีที่สองละครับ
นะฮะชีวิตครอบครัวก็บอกว่า happy เหมือนเดิมนะครับก็อบอุ่นเหมือนเดิมแล้วเช่นกันรวมถึงเรื่องลูกเนี่ยเมื่อไหร่จะมีนะฮะก็บอกจริงๆก็พยายามอยู่ครับนะฮะทำงานไปด้วยก็ทำลูกไปด้วยนะฮะก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่จะมีแต่เพราะว่าซีเรียสหรือเปล่าเพราะว่าอะไรแต่งงานมาสักระยะหนึ่งแล้วก็บอกจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันนะครับแต่ว่าก็บอกมีการผู้ใหญ่เนี่ยก็มีเร่งๆเหมือนกันเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการเร่งมากขึ้นเขาบอกช่วงปีแรกถึงสองปีแรกเนี่ยผู้ใหญ่ยังไม่ค่อยพูดเรื่องลูกเรื่องลูกสักเท่าไหร่แต่พอผ่านมานานๆปุ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ใหญ่เริ่มมีสะกิดถามแล้วเฮ้ย เมื่อไหร่จะมีให้สักคนสองคนอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามแล้วกันเขาบอกว่าก็พยายามอยู่นะ
แต่ว่ายังไม่มีสักที
ยังไม่มีสักทีปีหน้าแล้วกันรอดูเขาบอกว่าอาจจะพึ่งวิทยาศาสตร์หรือเปล่าเดี๋ยวขอ
ค่ะ อืม
ใช้วิธีธรรมชาติให้มันถึงที่สุดก่อนและเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะก็ขอให้มีลูกเร็วๆแล้วกันนะครับสำหรับคุณเขตฐานทัพนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึ๋มช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้เลยมีคุณอุ๊ดเป็นต่อนะครับมีคุณมิ้นท์ชาลิดาแล้วก็มีคุณเปิ้ลนาคอนรออยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราก็ยังอยู่กันที่ภาพบรรยากาศบวงสรวงละครเรื่องรักคุณเท่าช้างค่ะที่งานนี้เนี่ยก็มีพี่อู๊ดเป็นต่อของเราเนี่ยร่วมแสดงด้วยค่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับ อืม
เจอตัวพี่อู๊ดเป็นต่อทั้งทีต้องขอถามถึงพิธีมั่นของหนุ่มโตโน่กันหน่อยดีกว่าค่ะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันเขาทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากๆเลย
ครับ เออ ครับ
แล้วก็ในภาพเนี่ยมันไม่เหมือนพิธีมั่นเลยพี่เต้ย
ใช่ป่ะ
มันเหมือนเป็นพิธีแต่งงานมากกว่าอันนี้เนี่ยจริงไหมคะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงในงานเนี่ยมีผู้ใหญ่ทาง Exact เนี่ยไปร่วมพิธีด้วยไหมแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยตัดสินใจเร็วไปหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าเพิ่งคบกับสาวแตงโม
อืม หกเดือน
ใช่ถือว่าเป็นระยะเวลาที่เร็วมากๆ
อืม
แล้วก็ดูเหมือนว่าพี่อู๊ดเนี่ยจะซีเรียสแทนโตโน่เรื่องแฟนคลับที่ไม่เข้าใจโตโน่อันนี้เนี่ยเรื่องจริงไหมคะ
ครับ
แล้วก็ให้พี่อู๊ดยืนยันดีกว่าว่าในภาพเนี่ยเป็นแค่งานมั่นไม่ใช่งานแต่งเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
อืม ครับ
ไปงานมั่น
เคยเห็นภาพกันหรือยังฮะ เห็นภาพกันแล้วนะ คงไม่ต้องพูดแล้วแหละ <laughs> เป็นพิธีเป็นพิธีอะไรเงี้ยเนาะก็ตามที่เข้าใจแหละฮะ จริงๆแล้วผมว่าเราน่าจะให้โอกาสเขานะ เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบรู้จักเขามานานมาก เขาก็เป็นคนดี แล้วผมก็บอกว่าเรื่องนี้มัน ไม่มีอะไรเร็วไม่มีอะไรช้า อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดเจอคนที่รักผมรักเลย ให้ไปเลยไม่ใช่ร้อยนะให้หมื่นเลย บอกเขาว่า คุณทำตามความรู้สึกแล้วกัน เหมือนกับเราเจอใครสักคนหนึ่งอะ ที่ผมว่าเขาเขาเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงนะ เขามันใช่แล้วฮะมันอุ้ยมันใช่แล้วมันก็ไม่ต้องรออะไรอีกแล้วฮะ ถ้ามันใช่แล้วก็แต่งไปเลยแบบนี้อันนี้เราไม่ได้หมายถึงยุนะหมายถึงว่าเรา เราก็ไม่ได้ขัดแย้งในในความความคิดของเขาในในความคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ย เราก็ได้แต่แค่แบบ คุยกันบอกกันแนะนำกัน อย่างสมมติว่าถ้าเขาเจอคนที่ใช่ เขาแต่งเลยเดี๋ยวว่าเขาให้เกียรติผู้หญิงมากเลยนะอันนี้ยังไม่ได้คุยกันมากเท่าไหร่ มีแต่ใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็เขาก็บอกว่าพี่ลืมไปงานบ้านผมนะ เราก็ ตกใจสุดขีดแต่ว่าเราเก็บอาการเก่ง <laughs> ตอนนี้เฮ้ย คุยกับใครหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นห่วงน้องอะนะเฮ้ยว่าไงมั่งอ๋อ ได้บอกแล้วครับบอกบอกผู้ใหญ่บอกอะไรไว้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เออโอเคโอเคโอเคเราเป็นคนหนึ่งที่รู้จักนิสัยโตโน่ค่อนข้างจะดีนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เราคิดว่าการที่เขาเลือกเขาน่าจะคิดไว้แล้วจะมั่นหรือแต่งผมก็ยินดีด้วยทั้งนั้นแหละใช่ไหมล่ะครับเพราะเป็นเพื่อนเราอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเลยเป็นเรื่องแบบ ต่างคนต่างความคิดเลยฮะอย่างพวกเราเนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไปเจอเจ้าสาวหรือว่าผู้หญิงที่เขาอยู่ในต่างศาสนา และเรารักเขามากเนี่ย เราก็ต้องยอมเพราะความรักในความคิดผมคือไม่มีศาสนาไม่มีใดๆทั้งสิ้น มันคือไม่มีข้อแม้ใดๆเลยในความรัก ถ้าเกิดเข้าคือเขาเป็นคนที่เข้าถึงความรักได้สุดๆ